ไมอามี่แพ้เป็นครั้งแรกนับแต่เมสซี่ย้ายมา เมสซี่ไม่ได้ลงเล่นอินเตอร์ไมอามี่พ่ายแพ้เป็นหนแรกนับตั้งแต่กัปตันทีมแชมป์โลกย้ายมาร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่ที่ไม่มีลิโอเนลเมสซี่พบกับความพ่ายแพ้ครั้งแรกนับตั้งแต่กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาย้ายมาร่วมทีมเมื่อโดนแอตแลนตายูไนเต็ดถล่มยับเยิน 5-2 ในศึกเมเจอร์ซ็อกเกอร์ลีกเมสซี่ไม่ได้เดินทางไปแอตแลนตาหลังจากลงเล่นมาต่อเนื่องนับเปิดตัวที่ไมอามี่เมื่อปลายเดือนกรกฎาคม เกราโด มาติโน เฮดโค้ชทีมไมอามี่เผยว่าเมสซี่มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนล้าทำให้ไม่ต้องการเสี่ยงให้ดาวเตะวัย 36 ปีอาจเจ็บมากขึ้นไมอามี่ยังรั้งรองบ๊วยของสายตะวันออกตามหลังทีมอันดับ 9 DC ยูไนเต็ด 6 แต้มซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายที่จะได้ไปเพลย์ออฟนัดต่อไปเจอกับโตรอนโตและออร์แลนโดซิตี้จากนั้นชิงชนะเลิศถ้วย US Open Cup เจอกับฮูสตันไดนาโมวันที่ 27 กันยายนขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว Daily News ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ